ร้าน Bunny Bux ร้านรับเติม Robux rate 6-12 บริการไวไม่โกงไม่เกรียน ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ร้านแชทสตอร์ SHOP บริการรับปั๊ม map ต่างๆ สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Blox Fruits นะ อ่ะหลายๆคนที่อาจจะเข้ามาดูใหม่นะ เพราะผม cast แต่โปรเจกต์โจโจนะ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็หวังที่จะดูเกม Blox Fruits ใช่ไหมล่ะ โอเคนะ เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวเลยนะครับ สวัสดีครับผมมีนามปากกาของช่องว่า LAZLO นะฮะชื่อเล่นชื่อว่าเก่งนะคุณเก่งนั่นเองนะครับ มีอายุนะฮะตอนนี้อายุ 16 นะฮะ ซึ่งโอ้โหค่อนข้างแก่นะฮะ โอเคนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาก็คือมาเกรียนคนเลยนะ ด้วย Super Human นะ แต่วันนี้ผมมาเป็น Super Creepy นะฮะ
What the heck?
โอเคนะ ซึ่งตอนนี้เรามีของครบเลยนะ เดี๋ยวขอเครื่องฮาคิก่อน นะ โอ้โหฮาคิ ฮาคิทั้งตัวนะ ไหน Warrior Helmet นะเฮ้ย เท่อะเท่อะชอบชอบ
Good job.
โอเค โอเคไปอ้าว <laughs> เดี๋ยวคุณไมค์เขายังอยู่ในเซิร์ฟโอเคเขายังอยู่ในเซิร์ฟนะ
Yeah, boy.
บุ้ม อ่ะพลัง Super Human นี่แหละ สุดยอด
อ่าฮ่าฮ่า
แต่ดาดาตาแต่ดาดา เอือ อะไร โฮโฮ อ่ะหลบได้หลบได้ มึงหลบนี่หลบหลบนี่หลบ หลบ หลบหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย อ้าวเอาเอา <laughs> ติดวิจนตาย
ติดพิจารณา
เอาอยู่ดีมาเปิดเฉย อุ้ย นี่แหละขุมพลังทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแบ็คเล็ก อิเล็กโต คาราเต้ฟิชแมน ดากอนคราว เอ้ย ทำอะไรอะ อ่าฮะ เออเอาไม่โดนได้ไง what the fuck เนี่ยอ่าฮะเอ๊ะ แค่นี้ไม่ระคายเคืองผิวฉันหรอกนา นี่เหรอวะ มองไม่เห็น อ้าวอยู่ข้างบนด้วยว่ะ อะไร คนละกัน แตก ตายซะ มีค่าหัวมากกว่าฉันกันเหรอ โอเคนะคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้มาเกียนหาเกียนคนในโลกเก่านะโลกใหม่สู้เขาไม่ไหวหรอกนะเอา Super Human ไปสู้เขาไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหวนะฮะก็ตอนนี้นะ clan Snake 2 ก็ Snake 2 นะยังรับคนเข้า clan นะขอค่าหัวเยอะๆหน่อยมาประดับประดานะ อยากจะเป็นสุดยอดกลุ่มโจรสลัดที่ใหญ่ที่สุดใน Blox Fruits เลยนะเปลี่ยนชื่อทำไมไม่เข้าท่าเลย โอเคเจอกันที่หน้าสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ เอา
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.